ความจริงคนทุกคนเนี่ยไปนิพพานหมดไม่มีใครเหลือ แต่จะไปก่อนไปหลังอีกเรื่องหนึ่งต่างหากนะเออ ใครขี้เกียจมากก็นานหน่อย ขี้เกียจน้อยก็เร็วนิดหนึ่งใช่ไหม ถ้าธุรกิจมากแต่เนี่ยนานมากหน่อย เพราะอะไรนะเพราะจิตมีกังวล แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลา เวลาที่เราจะขายของและทำนาค้าขายก็ตาม จิตก็นึกว่าคนที่ทำงานอย่างเราอย่างนี้มีเยอะ ในสมัยก่อนก่อนที่เราเกิดก็มีเยอะแต่เขาตายไปหมดแล้ว ในไม่ช้าเราก็ตายแบบเขา เวลานี้เราจะทำงานตามหน้าที่ของเรา ในเมื่อมีชีวิตอยู่มันจำเป็นต้องหากินก็ต้องหากินใช่ไหม แต่ว่าเราก็ไม่ลืมความตายหาแล้วก็ เราจะใช้หมดหรือไม่หมดก็ช่างในในเมื่อช้ามันก็ต้องตาย แต่ทั้งๆที่รู้ว่าจะตายก็จำเป็นต้องหาเพราะมันยังไม่ตาย